ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ลูกหนุ่ย มาเล่นเพลงของพี่หงาคาราวาน ชื่อเพลงเก็บแผ่นดินนะครับ เก็บแผ่นดิน มีน้องคนหนึ่งขอเข้ามานะครับ ก็ขอเข้ามาหลายเพลงก็ทยอยจัดให้ เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงประกอบละครนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายกีตาร์ให้เป็นมาตรฐานก่อนนะครับ ใช้กีตาร์ tuner ตั้ง แล้วก็นำ capo มาคาดที่ fret ที่2 capo คาด fret ที่ 2 รูปแบบคอร์ดที่ใช้ก็จะเป็น คอร์ด C นะครับ เพลงนี้คอร์ด intro จะเป็น A minor แล้วก็เป็น C G แล้วก็ C intro มีแค่นี้นะครับ <coughs> A minor C G C เพลงนี้จริงๆอยู่ในคอร์ดอยู่ในคีย์ D นะครับ Harmonica ที่ใช้นะเพื่อนๆ ต้องใช้ Harmonica คีย์ D นะครับ ดอ E D นะครับ เนื่องจากผมทดเสียง capo คาด fret 2เนี่ย จาก C เนี่ยมันจะกลายเป็น เสียง D นะครับ จากคอร์ด C แต่เสียงที่ได้ยินจะเป็น D นะครับ เพราะฉะนั้น Harmonica ต้องเป็นคีย์ D นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ สักรอบแล้วก็มาคุยกันในรายละเอียดว่า intro ยังไง นะครับ เกายังไงก็มาคุยกันนะครับ ไม่มีแผ่นดิน สิ้นชาติ ใจคน ผงาดลุกขึ้นสู้ ร้อยดาวร้อยดวงดำรู ร้อยใจ ให้อยู่เรียงกัน แผ่นดินคาเซ สานส่ง อุดมการคง มัน กอบกู้เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ สักวันธงชาติสะบัดสวัย นั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส สายน้ำยังความชื นใจ ขอให้ คาเซ ยืนยง ตะวันนั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้ายังคงแจ่มใส สายน้ำยังความชื่นใจ ขอให้คาเซ ยืนยง มาเถิดพี่น้องพ้องเรา มาเถิดเล่งเราลนลง จับปืนสู้ ชีพปลดปรง แผ่นดินที่สิ้นไปคืนมา จับปืนสู้ชีพปลดปรง เก็บแผ่นดินที่สิ้นชาติคืนมา ครับสำหรับน้องๆที่ขอมาเมื่อวานนะครับ <coughs> ที่ขอมาสำหรับเพลงนี้ ก็เล่นโดยประมาณนี้นะครับ เล่นโดยประมาณนี้ <coughs> เป็นเพลงช้าเล่นง่ายนะครับเล่นง่าย คอร์ดก็เป็นคอร์ด basic เลยนะครับ C A minor F แล้วก็ G ก็หมุนวนอยู่เท่านี้เองนะครับหมุนวนอยู่เท่านี้ เพลงนี้ผมก็ไม่รู้จัก <laughs> หัดเล่นเมื่อวานนะฮะหัดเล่นเมื่อวาน แล้วก็เพิ่งมาเป่าเมาส์เมื่อคืนเนี้ย เพลงที่เราจะเล่นให้มันดีไม่ดีนะเพื่อนๆต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับชั่วโมงบินต้องสูงครับมันถึงจะเนียน สำหรับลุงหนุ่ยเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็เล่นเพลงตามคำขอนะครับ ใครต้องการจะให้สอนเพลงอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับก็พยายามแกะให้แล้วก็เอามาถ่ายทอด การแกะของผมก็จะใช้เวลาสัก1วันนะครับ หรือ2วันแต่ถ้าเป็นเพลงยากๆ ก็หลายวันครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเกานะครับการเกา เบส3 2 3 1 2 3 2เบสนะครับ เบส3 2 3 1 2 3 2 เบส หรือเบส 3 2 3 1 3 2 3 เบส ก็ได้ครับ เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบสหรือ เบส 3 2 3 1 3 2 3 เบสก็ได้ครับ แต่โดยส่วนตัวจะเป็นเบส 3 2 3 1 2 3 2 เบส นะครับ <coughs> คอร์ดที่ใช้ในแต่ละท่อนของมันนะก็จะเป็น <coughs> เป็น C แล้วก็มา A minor แล้วก็ไป F แล้วก็ไป G แล้วก็มา A minor D minor G C เพลงพวกนี้ไม่น่าจะมี ในอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการของผมก็คือว่า จดเนื้อ จากที่มันเป็นคาราโอเกะนั่นนะครับจดเนื้อมาแล้วก็มาแกะคอร์ดใส่ <coughs> นะครับแล้วก็มาฝึกเล่น ทีนี้เพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าจังหวะมันเป็นยังไงเกายังไงนะครับทีนี้ intro เพื่อนๆก็จะมาปวดหัวเพราะมันใช้ Harmonica มาเล่นนะครับ Harmonica ที่ใช้เนี่ยจะเป็นคีย์ D นะครับทอ E D การเป่า Harmonica เนี่ยเพื่อนๆมันมีเป่ามีดูด นะครับ แล้วก็มีการ bending เสียง มีการขยี้เสียง การขยี้เสียงมันก็จะใช้มือประสานกันแล้วก็ตีเข้าไปให้มันเกิดเสียงแตกออกมานะครับ ทีนี้ การเป่าการดูดแล้วมันจะมีการสไลด์ปากไปซ้ายขวาเนี่ยมันจะสไลด์แค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้เยอะนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเป่ารูไหน ช่องไหนมันมี10ช่องเนี่ยช่อง1ช่อง2เพื่อนๆไม่ต้องไปจำแบบนั้นนะ เอาปากเราจ่อเข้าไปเลยอยู่กลางๆขยับหาบิดซ้ายบิดขวา นะครับมันก็อยู่แค่นั้นนะครับพอเจอช่องมาเจอช่องแล้วก็จะอยู่บริเวณนั้น ทีนี้การ intro เนี่ยเพื่อนๆอย่างนี้ <coughs> อย่างเงี้ยเป็นการเป่าแล้วก็สไลด์ไปขวานิดนึง แล้วก็ดูดนะครับดูดก็จะลง A minor พอดี ไม่มีแผ่นดิน สิ้นชาติ ใจคน ผงาดลุกขึ้ สู้ ร้อยดาวร้อยดวงดำรู ร้อยใจ ให้อยู่เรียงกัน ตรงนี้ก็จะมาใส่ลูกเล่นนิดนึงนะครับ ตรงคอร์ด C เนี่ยให้ยกนิ้วนางขึ้นมาแล้วก็มาเล่นสายที่ 4 แผ่นดินคาเซ สานสม อุดมการคงมุ่งมั่น กอบกู้เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ สักวันธงชาติสะบัดสวัย ทีนี้ก็ใส่ C7 เข้าไปนะครับ ตะวัน นั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส เลื่อย สายน้ำยังความชื่นใจ ขอให้คาเซยืนยง พอมันมา <coughs> จบท่อนฮุกเนี่ยขอให้ คาเซยืนยง ให้เพื่อนๆเลื้อยเบสเลย ยง สไลด์นิ้วนางเนี่ยนะฮะ มาอีกช่องหนึ่ง สายที่5สไลด์มานะ แล้วก็มาลงสาย สไลด์สายที่6ที่อยู่ใน คอร์ด G7 เนี่ย สไลด์มาแล้วก็มาเล่นสายที่5ช่องนี้ ช่องที่4ก็ลง4พอดีนะครับ แล้วก็ Solo ท่อนฮุกเข้าไปอีก <coughs> นะครับ เพลงนี้เล่นง่ายนะเพื่อนๆ เป่าเมาส์ก็ง่าย ทีนี้ปัญหาของการเป่าเมาส์เนี่ย มันอยู่ที่เรื่องลมหายใจ <laughs> นะครับ <coughs> เราต้องเฉลี่ยลมหายใจให้ดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ลมจะไม่พอ ลมไม่พอปุ๊บมันก็จะขาดตอนก็จะไม่ไพเราะนะครับ ต้องฝึกอย่างเดียวนะเพื่อนๆ <coughs> ต้องฝึก อย่างที่ผมเนี่ยบางทีมันติดติดขัดขัดเนี่ย ก็เนื่องจากว่า <coughs> เพิ่งแกะเสร็จนะครับเพิ่งแกะเมื่อวาน <coughs> ก็เพื่อนๆก็ดู เสียงเริ่มหมดแล้ว <coughs> ให้เพื่อนๆหรือน้องๆที่ขอมานะครับ สังเกตเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์นะครับ อย่าไปเล่นตามผมทุกอย่างนะนำไปประยุกต์เอาต่อยอดเอานะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเน้นให้ดูตรงท่อนฮุกนะครับ นี่ ตะวันนั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส นี่นะ สายน้ำยังความชื่นใจ ใส่ไอ้พวกนี้ไป คาเซยืนยง ครับก็ท่อนฮุกเนี่ย <coughs> พยายามใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ พยายามใส่ลูกเล่น ไม่ว่าจะเป็น ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส นะครับจาก C เนี่ย ให้เลื้อยมาที่เบสตรงนี้ แล้วมาลง A minor สายน้ำยังคงชื่นใจอย่าง สายน้ำยังความชื่นใจ ยกนิ้วชี้ ขอให้ คาเซยืนยง ตะวันนั้นยังแรงกล้า ท้องฟ้า ยังคงแจ่มใส เลย สายน้ำยังความชื่นใจ ยกนิ้วชี้ ขอให้คาเซยืนยง ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะไปลองฝึกเล่นกันนะครับ ก็ลุงหนุ่ยก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ สวัสดีครับผม